อ่ะโอเค วันนี้จะมาสอนวิธีการงัดร้านนะครับ ในการใช้ lockpick lockpick ที่เราหาได้ตามเมืองทั่วไปเลย วิธีที่จะได้ lockpick มาคือ เรา เข้ามาใช่ไหมเราสามารถคุ้ยขยะ คุ้ยขยะได้เลยครับ ถังขยะอย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้ หรือถังขยะอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมข้างหน้าผมเนี่ยเพ่งแล้วก็อ่ะอันนี้ไม่ได้ อันไหนได้มันจะมันจะให้เราค้นพอค้นเสร็จปุ๊บเราจะมีโอกาสได้ lockpick ครับ อ่ะมาเข้าเรื่องเลยงั้นก็คือวิธีการใช้ lockpick นะ วิธีการใช้ก็คือเราหาร้านที่เป็นร้านสองสี่เจ็ดนะครับ ลองสองสี่เจ็ดมันจะอยู่ทั่วเมืองเลยอ่ะที่เป็นร้านค้าเนี่ยที่เป็นร้านที่เป็นรูปตะกร้าอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ยที่เป็นรูปรูปตะกร้าอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่อ่ะ เป็นรูปตะกร้าอย่างนี้จริงแต่ร้านนี้แต่นั้นไม่ใช่ที่เป็นสองสี่เจ็ดร้านธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เราสามารถงัด งัดร้านได้หมดเลยทุกร้าน ไป สอนวิธีการเล่นอ่าวิธีจะงัดร้านเรา จะไม่มายืนข้างหน้าอย่างนี้นะมายืนข้างหน้าแล้วงัดบางทีมันจะไม่ได้ วิธีก็คือให้เราเดินอ้อมเข้าไปในเอ่อ ในเอ่อ เคาน์เตอร์อย่างเงี้ยแล้วก็กดงัดได้เลยนี่กดเลขเราไว้ตรงไหนเรากดตรงนั้นแล้วไอ้เลขตรงเนี้ยคือ ให้เรากด numpad นะเวลามันมีมินิเกมให้เราเล่นอ่ะ ดู อันนี้ผมมาวางไว้ เลขเลขสองใช่ไหม ผมกดเลขสองธรรมดาเนี่ยแล้วมันมีเกมขึ้นผมกด numpad อ่ะอ่ะอย่างเงี้ยผมผม fail ผมเอาใหม่ นี่โอเค numpad นะแล้วผมก็งัด งัดได้ งัดได้แล้วเราจะไปไหน งัดได้แล้ว เราจะเอาไป process แล้ววันนี้มาทำตอน ที่มีคนอยู่ในเมืองด้วย ตำรวจจะจับหรือเปล่าวะเนี่ย ก็คือถ้าตำรวจมา ที่นี่ เราจะโดนเลยนะไม่มี ไม่มีสิทธิ์มาแบบขอลงขอเล่นขึ้นรถนะครับ เวลาทำอะไรให้คิดดีๆคิดเยอะๆครับ งานดำที่นี่ อ่ะ สมมติเรางัดเสร็จ เราได้เป็นเนี่ย black money เป็นเงินดำเป็นถุงเงินดำอ่ะ เราก็จะเอาไปฟอก ไป มันจะมีอีกของอย่างหนึ่งที่มันจะ drop ในร้านนะ คือ มันจะได้เป็นที่ ที่งัดร้านข้างหลังร้านนะครับเป็นตู้เซฟหลังร้านอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ไม่เป็นไรแต่อันนี้คือ เราเอ่อ งัดร้านไปแล้วใช่ไหมเราจะไปฟอกที่ไหนที่ฟอกคือตรงนี้เลย ตรงนี้คือที่ฟอกเลยตรงถนนเส้นนี้เลยเป็นผู้ชีบริวาร ตรงร้านข้างๆตรงนี้เลยเห็นไหมในในในแมป อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่เลย นี่ เห็นไหมร้านนี้เลย อยู่ติดกับร้านสองสี่เจ็ดตรงนี้เลย ออกมาแล้วเราก็เข้าไปเลยครับ เข้ามาเสร็จ ให้เราอ่า ให้มาใส่ตู้ทุกตู้เลยอ่ะให้ครบสี่ตู้เลยครับ นี่แล้วตู้สุดท้ายมันจะขึ้นเห็นไหมว่ามันกำลัง ล้างบินอยู่ ถ้ามันล้างบิน เสร็จ มันจะให้เรามามาเช็คของนะครับ คือไอ้ไอ้ล้างบินเนี่ยมันจะขึ้นตลอดเวลานะเราไปตรงไหนมันก็ขึ้น เห็นไหม เราไปอยู่ที่ไหนมันก็ขึ้นมันจะขึ้นตลอดเวลา แล้วพอเสร็จให้เราเข้ามาเอ่ออันนี้ได้เลย เข้ามากด ยืนตรงนี้แล้วก็กด E แล้วเราก็จะได้เงินเลยเงินที่ฟอก โอเคครับประมาณนี้ในการ งัดร้านนะอ่ะโอเคแล้วก็ที่บอกไปว่าถ้าเราได้ไอ้ที่งัดร้านอันใหญ่ เราจะไปไหน ทุกร้านมันจะมีหลังร้านนะครับ ให้เราวิ่งมาหลังร้าน แล้วก็นี่งัดแถวนี้เลย งัดได้เลยงัดเสร็จแล้วก็รอรอสักแป๊บหนึ่งนะ พอมันเสร็จเสร็จแล้วเราค่อยเก็บของในตู้ออกไป โอเคประมาณนี้ครับ ในการงัดร้าน งานง่ายๆ